เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งครับที่เขามีโอกาสได้เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งก่อนที่จะเข้าไปพักนั้นเขาก็รู้อยู่เต็มอกว่าโรงแรมแห่งนี้เคยมีประวัติชื่อเสียงความน่ากลัวขนาดไหนแต่ว่าเขาไม่เชื่อครับเต็มใจที่จะเข้าไปพักด้วยตนเองและการเข้าไปพักโรงแรมในครั้งนี้ก็ทำให้เขาได้เจอประสบการณ์ที่ต้องลืมไม่ลงไปทั้งชีวิตแค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวความหลอนครั้งนี้เกิดขึ้นในวันหนึ่งในช่วงฤดูฝนครับ วันนั้นเป็นวันที่ฟ้ามืดครึ้มต้นได้ขับรถเพื่อหาที่พักค้างคืน เขาได้เดินทางออกมาจากจังหวัดใกล้เคียงครับและต้องการจะพักผ่อนก่อนที่จะเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้น แต่เมื่อเขาขับรถตระเวนหาโรงแรมทุกแห่งในเมืองเขากลับได้พบว่าโรงแรมทุกแห่งเต็มหมดเลยครับไม่มีห้องว่างให้เขาพักเลยแม้แต่ที่เดียว ต้นเองก็รู้สึกเหนื่อยล้าจากการขับรถมาหลายชั่วโมงและด้วยความที่เขาเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเขาจึงตัดสินใจลองไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งโรงแรมสุดโด่งดังในพื้นที่นี้มีคนล่ำลือกันว่าโรงแรมแห่งนี้ผีดุมากๆครับและถึงแม้ว่าตัวของต้นเองจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจจากเรื่องราวที่เคยได้ยินมาก่อน แต่ความเหนื่อยล้าในวันนั้นทำให้เขาตัดสินใจอยากจะลองเสี่ยงดูครับ เมื่อเขาขับรถไปถึงที่โรงแรมต้นก็ได้พบกับแผนกต้อนรับที่ดูเก่าแก่และทึมทึบมากๆมีพนักงานผู้หญิงวัยกลางคนที่ดูเงียบขรึมคอยต้อนรับเขาอยู่ ขอโทษนะครับมีห้องว่างไหมครับ ต้นถามด้วยความหวังเพียงเล็กน้อย หญิงวัยกลางคนมองต้นด้วยสายตาที่เย็นชาและตอบกลับมาว่า มีค่ะแต่เป็นห้องที่แขกส่วนใหญ่มักไม่อยากจะพักกันคุณยังต้องการพักอยู่หรือเปล่าคะ ต้นรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยกับคำตอบนั้นครับแต่ด้วยความเหนื่อยล้าเขาจึงตอบตกลง ครับผมขอห้องนั้นละกัน พนักงานผู้หญิงคนนั้นได้พาเขาเดินไปยังห้องหมายเลขสามศูนย์สี่ ห้องที่มีเสียงร่ำลือว่าผีดุมากที่สุดต้นเองยกกระเป๋าและเดินตามไปยังห้องนั้นทันที บรรยากาศภายในห้องมีบรรยากาศที่มันดูมืดครึ้มและเย็นเยือกมากๆเสมือนราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ห้องเองถูกตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์เก่าแก่ที่ดูเหมือนจะผ่านกาลเวลามานานหลายปี มีฝุ่นเกาะหนาอยู่ทั่วและกลิ่นอับที่ทำให้หายใจไม่สะดวก เมื่อเดินเข้าไปในห้องต้นได้พบกับเตียงใหญ่ขนาด queen size มีผ้าคลุมเตียงสีขาวที่เริ่มจะเหลืองและมีรอยเปื้อนเป็นจุดๆรอบๆเตียง มีโต๊ะข้างเตียงที่บนนั้นมีโคมไฟเก่าที่ดูเหมือนจะใช้งานไม่ได้ โต๊ะเขียนหนังสือพร้อมเก้าอี้ไม้ที่ขามีรอยแตกร้าววอลเปเปอร์ของห้องมีรอยถลอกและลอกออกเป็นจุดๆเผยให้เห็นปูนและอิฐเก่าที่อยู่ด้านใน ห้องเองถูกประดับด้วยรูปภาพเก่าที่ดูสยองขวัญ รูปภาพเหล่านั้นแสดงถึงภาพของบุคคลในสมัยโบราณที่มีดวงตาเศร้าสร้อยและมีเงามืดปกคลุมใบหน้าทำให้รู้สึกเหมือนว่าพวกเขากำลังจ้องมองลงมาตลอดเวลา หน้าต่างของห้องมีผ้าม่านสีขาวที่ถูกขาดเป็นรอยและมีฝุ่นหนา เมื่อลมพัดผ่านเข้ามาทำให้ผ้าม่านปลิวไสวเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหว พื้นห้องเป็นไม้ที่มีเสียงเอียดอาร์ตเมื่อเดินผ่าน เสียงนั้นดังก้องในความเงียบสงัดทำให้รู้สึกถึงความหลอน ตัวห้องน้ำยิ่งแล้วใหญ่มีสภาพเก่าทรุดโทรมเช่นเดียวกัน อ่างล้างหน้าและอ่างอาบน้ำมีคราบสนิมและน้ำที่ไหลออกมาก็ไม่สะอาดสักเท่าไหร่ หลังจากที่เข้าไปในห้องต้นวางกระเป๋าและนั่งลงบนเตียง ก่อนที่เขาเองจะถอนหายใจลึกๆ เขามองไปรอบห้องด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ แต่อย่างไรก็ตามด้วยความเหนื่อยล้าก็ทำให้เขาหลับไปอย่างรวดเร็ว ไม่กี่ชั่วโมงผ่านไปต้นตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกหนาวเย็น เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาจากมุมห้อง เมื่อเป็นแบบนั้นต้นเลยพยายามลุกขึ้นมาเปิดไฟ แต่ไฟกลับไม่ติด เขาจึงต้องพึ่งแสงจากโทรศัพท์มือถือ เขาใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นกวาดไปมองรอบๆห้องและแสงไฟก็ทำให้เขาเห็นภาพบางอย่างที่ต้องตกใจอย่างสุดขีด สิ่งที่เห็นคือมีผู้หญิงในชุดสีขาวยืนอยู่ที่ตรงมุมห้อง เธอมีใบหน้าซีดเสียวและตาแดงก่ำ ต้นตกใจจนไม่สามารถขยับตัวได้ เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่มันมากขึ้นเรื่อยๆจนเขาต้องกั้นหายใจลุกขึ้นจากเตียงและรีบวิ่งไปที่ประตูซึ่งตอนที่ไปถึงต้นพยายามบิดรูปบิดอย่างแรงแต่ประตูกลับล็อกอย่างแน่นหนาเปิดยังไงก็เปิดไม่ออกด้วยความตกใจจนร้อนรนเขารีบหันมองไปที่ด้านหลังและพบว่าเธอคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่ที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นคือผู้หญิงในชุดขาวค่อยๆก้าวเท้าเดินเข้ามาหาเขา ต้นรู้สึกถึงความกลัวที่มันท่วมท้นหัวใจเลยครับ ช่วยด้วยช่วยผมด้วย ต้นร้องออกมาเสียงดัง เสียงของเขาดังก้องในห้องที่เงียบสงบ ไม่มีใครตอบรับและไม่มีใครช่วยเหลือเขาเลยจนในที่สุดผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้าเขาใบหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมที่เป็นใบหน้าซีดขาวตอนนี้กลับมีรอยแผลและเลือดไหลเต็มไปหมด ต้นรู้สึกสิ้นหวังเขาพยายามเปิดประตูอีกครั้งแต่มันก็ไม่สำเร็จ ด้วยความกลัวเขาหันหลังกลับไปดูผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งครับแต่พบว่าเธอหายไปแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ต้นพูดกับตัวเองด้วยความกลัว เขาพยายามหาทางออกจากห้องครับเขามองไปรอบๆหวังว่าจะเจออะไรบางอย่างที่อาจช่วยเขาหนีออกไปได้ จนในที่สุดเขาก็เจอหน้าต่างที่สามารถเปิดได้ครับ ต้นตัดสินใจปีนออกไปอย่างไม่รอช้าถึงแม้ว่าจะเป็นชั้นสามก็ตามที แต่ในจังหวะที่เขาปีนออกไปนั้นเขากลับรู้สึกว่ามือของเขาถูกดึงกลับเข้าไปในห้อง เขารีบหันกลับไปมองสิ่งนั้นและเห็นบางอย่างที่ทำให้ต้องตกใจเพราะมือที่ซีดเซียวของผู้หญิงคนนั้นกำลังดึงแขนเขาเอาไว้ ปล่อยผมปล่อย ต้นพยายามต่อสู้ครับแต่มันก็ไม่สำเร็จ มือมือนั้นค่อยๆดึงเขากลับเข้ามาในห้อง เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัวอีกครั้ง ต้นกลัวมากจนทำอะไรไม่ถูกความหวังสุดท้ายคือการขอความช่วยเหลือจากใครสักคน ช่วยด้วยมีใครอยู่ไหม ต้นตะโกนสุดเสียง เสียงของเขาดังก้องในห้องอีกครั้งแต่ก็ไม่มีใครตอบรับ ความกลัวท่วมท้นจนทนไม่ไหวจนในที่สุดเขาก็ค่อยๆอ่อนแรงล้มลงบนพื้นแล้วหมดสติไปเมื่อต้นตื่นขึ้นมาเขาพบว่าตัวเขาเองอยู่ในโรงพยาบาลเขาได้แต่งงและสงสัยว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ระหว่างที่กำลังนั่งงงอยู่ก็มีพยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาหาและอธิบายให้ฟังว่าตัวเขาเองถูกพบว่านอนสลบอยู่ที่หน้าห้องหมายเลขสามศูนย์สี่พยาบาลคนนั้นพูดอีกด้วยว่าคุณโชคดีมากนะที่พนักงานโรงแรมมาเจอคุณตอนเช้าไม่งั้นคุณอาจจะไม่รอดก็ได้ พยาบาลพูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างจะเป็นห่วงครับ ต้นรู้สึกขนลุกเมื่อได้ยินคำพูดนั้น เขาก็ยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่เขาก็รู้สึกได้ว่าเขาไม่ต้องการกลับไปที่โรงแรมนั้นอีกต่อไป เขาก็เลยพยายามสอบถามกับพยาบาลครับว่าห้องพักห้องนั้นมันมีประวัติความเป็นมายังไงกันแน่ พยาบาลก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายสิบปีก่อนที่โรงแรมแห่งนี้เคยเป็นสถานที่พักสุดหรูสำหรับนักเดินทางและผู้คนที่มาพักผ่อนในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ห้องหมายเลขสามศูนย์สี่เป็นหนึ่งในห้องที่ได้รับความนิยมที่สุดในสมัยนั้น แต่ในคืนหนึ่งก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปในคืนนั้นได้มีคู่รักหนุ่มสาวเข้ามาพักในห้องสามศูนย์สี่พวกเขามีแผนจะพักผ่อนในวันหยุดสั้นๆแต่ในช่วงเวลากลางดึกคู่รักได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเสียงทะเลาะและเสียงขว้างปาสิ่งของดังลั่นไปทั่วชั้นซึ่งแขกคนอื่นๆที่เข้ามาใช้บริการต่างก็ได้ยินเสียงนั้นแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง เช้าวันต่อมาพนักงานทำความสะอาดได้เปิดเข้าไปในห้องพักและได้พบว่าทั้งสองคนได้เสียชีวิตอย่างปริศนา ร่างของพวกเขาเต็มไปด้วยบาดแผลแต่ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่หลายคนก็พูดกันปากต่อปากเชื่อกันว่าพวกเขาอาจถูกฆาตกรรมโดยวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในห้องนั้นหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นห้องสามศูนย์สี่ก็กลายเป็นห้องที่ไม่มีใครกล้าเข้าพักอีกพนักงานหลายๆคนเริ่มรายงานกันว่าพวกเขาเห็นเงาบางอย่าง และได้ยินเสียงแปลกๆในเวลากลางดึก มีบางคนเห็นผู้หญิงในชุดขาวเดินวนเวียนอยู่ภายในห้องนั้นและหายตัวไปอย่างลึกลับ บางครั้งก็ได้ยินเสียงร้องไห้หรือเสียงคนทะเลาะกันดังก้องออกมาแม้จะไม่มีใครอยู่ในห้องก็ตาม ซึ่งทางเจ้าของโรงแรมเองก็ไม่นิ่งนอนใจพยายามจะซ่อมแซมห้องและเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อตั้งใจทำให้ห้องสามศูนย์สี่กลับมาเป็นห้องพักที่ใช้งานได้ แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครยอมเข้าไปพักในห้องนั้นอีก ทำให้เจ้าของโรงแรมหลายรุ่นต่อมาได้ปิดห้องนี้ไปเพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายก็ต้องจำใจเปิดห้องอีกครั้งเมื่อความต้องการห้องพักมีมากขึ้น เรื่องที่ได้ฟังจากคุณพยาบาลทำให้ต้นขนลุกไปทั้งตัวครับ และแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่กลัวเรื่องแบบนี้เลยก็ตามแต่ประสบการณ์ครั้งนี้มันน่ากลัวเกินกว่าที่เขาคาดไว้ เมื่อเขาออกจากโรงพยาบาลต้นตัดสินใจกลับบ้านและพักผ่อนให้เต็มที่ เขายังคงคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นและหวังว่ามันจะเป็นเพียงฝันร้ายที่ไม่เกิดขึ้นจริง แต่เมื่อเขากลับไปถึงบ้านเขากลับได้พบว่า มีรอยแผลเป็นเล็กๆอยู่ที่ข้อมือของเขา รอยที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันมาจากไหน มันทำให้เขารู้สึกว่าความสยดสยองในคืนนั้นมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ฝันร้ายแต่มันเป็นความจริงที่เขาต้องยอมรับและจดจำมันไปทั้งชีวิต และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองนั้นในเรื่องนี้ผมพยายามนำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับลองเล่าให้เป็นเรื่องเล่าดูเพราะต้องการให้เพื่อนๆลองฟังในมุมมองที่ไม่เหมือนเดิมดูลองสวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นจะได้เข้าใจความรู้สึกของตัวละครมากขึ้น เพื่อนๆล่ะครับหลังจากที่ฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างชอบแนวนี้กันหรือเปล่าหรือคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆเองหรือว่ารับฟังจากใครเล่าให้ฟังมาถ้าอยากให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังก็ส่งเรื่องของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ